พี่น้องป้องปายตื่นมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกข้าวครัว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอ้าย ไผมา เฮ้ยเจ้าคือบ่ใส่ฟางมาอึ
อืม ทางมันเออมาแต่เฮิง
โอ้ยจนแข็ง
เอาอีหยัง
มังอื้อน่ะเป็นหลายหลายหากจักสิจับหรือบ่ เหตุอันใดว่ามันจักสิจับ ใส่อ้อยอย่าไปจกปากมัน มึงดูไปจกเข้าปากมันมันก็งับ ไปไปไป เอ้ยโอ้ยสู
โอ้ยมันทำยายนางยายน้องก็บ่มี
มันจะมาตีกูอะนะ หมอ ออกไปดิดิ
ให้
โอ้ยเบิ้ง
ใส่
ดูเหรอ ไปมือน่ะนี่ หนึ่ง ไป ไว้ มันสิดื้อบ่
ตามตามมาแม่เอาเสียใหม่มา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 จะได้ขนมเอาขนมบ่เอาขนมบ่ เอาบ่ขนมบ่ โอ้ยเสียมนี่
ออกไปรถ
นี่ปึ้งเลยเด้อ เอาเดือลูกเดือ
อยากถือยังก็ถือกว่าซ่า
อืม ไปไปเอาบ่ขนมเอาบ่ เอาบ่ เอาบ่เอาบ่เจ้าจะให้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 
เฮ้ย มันตีขาเองนะจนเจ็บ เองเองหลีกบทานเมื่อกี้นะ เปิดโจ๊กปากมา
เออ โอ้ยกูให้มาคนน่ะ
มันละงาบเพิ่นตี
กูบ่ได้ให้คนกูให้มา
มากับมาเพิ่นเองเหรอ เฮ้ย มันสิไปจมแล้วมันฮิปตีฮิปตี สิไป ไป แต่หัวใจคือตัวเอง
แล้วเสียวเฮ็ดมันหน่อย
ฮะ
เจ้าเห็ดด้วยคู่กับปวก
เฮ็ดเท่าไหร่
เดี๋ยวเราทำเห็ดจริง
แล้วเอารับไปได้เฮ็ดนะ คุณพี่เอาเท่าไหร่ นี่แต่กูอยากได้นะพี่น้องป้องป่าย พอโลดสิบทันเลยนี่
สุกแล้ว
ว่างวะ แต่ระยะสูง น่าอร่อยไหม เอาไปถีบให้ไก่ให้เป็ดกินดีกว่า ป้าตัวสะคอนจะคือแกงลายแท้ได้สกินเบิร์ดบานี่บ่ ฮะ
แกงเพื่อหมา
อันนี้ได้พี่น้องเออกินข้าวเห็ดกับข้าวแล้วเผื่อมาอันนี้ได้แต่ละมื้อนะ
เพราะว่าหมาก็คันบ่มีกับข้าวก็บ่กิน
แม่มันนี่
มามันเลยกินอาหารดีเหรอวะ
วาสนาของหมาบ้านนี่ ยาวิเศษยาเทวดา
มันน้อยกินเขาวเลยโกดปู
เออ
หาโต๊ะมันวะ
เราตื่นมากกินอะไร
มีแต่งานกับงาน
งานเสียเงินทั้งนั้น
ประกันภัยแสนหนึ่งวะ
อืม
ประกันภัยพี่น้องแสนหนึ่งอีกวันละโมง
อีแม่กับแซนคือกันนะ
ฮะ
น่ากับสิบคน
แบ่งสิบคนสิ
อืม
ล่าสุดจะสิแยกล่างไปทางไหนพี่น้องสองงานสามงานงานโซฟซองมานี่นะ งานบุญหนึ่งเป็นสาม
ไปในเมืองอยู่ ไปหาสื่อข่าวสื่อของ เอาอะไรได้ดีวะ ยังไงดี
งานบริการของงานพี่น้อง ญาติพี่น้องเถาโพ งานบรรดูงานหมู่ของ
เอ้าก็คือเต็มบาทเลย อ๋อ เก้าสิบซีซีนะนี่ ร้อยซ้ำ อ้าเต็ม จบ ฉันจะปลูกอะไรต่อวะ
แหมออกไปแม่ ดอกผักกาดนะจนมันแก่บ่เอามากินจนมันสิบานมัน
อากลับมากินเถอะเดียว มันอยากปลูกว่าอยู่ เวลาเขาบักเทนมาพอจะได้กิน
อืม
มันปลูกง่ายแล้วยายรุ่นไรสิปลูกรอบสอง
ดอกกระหล่ำนะ
อื้อ
ฉันก็จะปลูกเหมือนกัน
มันบ่ค่อยมีบ่งมีแมง
ปลูกกัน ข้างหน้าได้สักทีหน่อย
น่าบ่ได้ปลูก
ขนาดนี้อย่างนี้เนาะหวาน
คะน้าน่ะมันก็ใหญ่ไวแต่บ่มีแนวกินคือกันปลูกง่าย
แบบเดียวกันนั่นแหละ
แต่ว่าปลูกแล้วบ่ได้กิน
ตอนแรกเขาบอกเส้นอยู่หน้ามันเคยมีแต่พัดได้ป่ะ
ซุข้อยปลูกปีแล้วบ่ได้กินจนมันแก่ซื้อออกดอก
บวบเบิกแล้วเขาก็พัดเตี้ยแล้วพัดไทย
แกงปลาทุกคน ปูนเรือบ่ยาก เดี๋ยวจะจัดการ
โซลาร์เซลล์นะให้เขาใช้มันเบิดแน่ มันยังเหลือจักโตเสามันก็ยังน่ะ กูสิเอาขึ้นไปใส่เทิง
เฮ้ย เจ้าคือบ่ใส่ข้าวคั่วนำเฮ้ย เจ้าข้างนี่ดูแล้วเอาข้าวคั่วลง โดดลงไป
อืม
ข้าวคั่วลงไปหน่อยหนึ่ง น้ำข้นมันจะได้อร่อยไงมึง แซ่บพี่น้อง คือรายงานใช่ปะในเมืองก็จะไป ส่ำนี้เด้อพี่น้อง บักไก่น้อยมาเพราะว่ามาหยอกหมามาจกปากหมา กูเลยว่าอ้ายจะจกปากหมาพูดว่าอยากให้กูข้างหุ่นหุ่นเสียมฟาดขากู เสียมฟาดขากูกูบอกว่าไปแม่เพราะว่าโยนเสียมใส่กูบาดนี้ พามือกูใส่อันมือเพิ่นซะก็มาหายบัดตายไป